ก็วันนี้ผมก็เอา เวฟ100นะครับเวฟ100 S ตัว U-Box มาลองขับให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่ดู เฮ้ย นี่ดูฟังเสียง อะ ประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม The Najer นะครับผมก็นี่ก็จะเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าสวรรณานะครับผมก็วันนี้ผมก็เอา เวฟ100นะครับเวฟ100 S ตัว U-Box มาลองขับให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่บรรยากาศทุ่งนาตอนเที่ยงอากาศเย็นๆคันนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลูกอะไรแต่ว่าทำลูกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ท่อผ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ดู อ่ะเพื่อนๆดูเนี่ย นี่ดูฟังเสียง อะ ประมาณนี้ลองดูนะ ลองไปขี่เล่นดู นี่ดู เฮ้ย ดูพอดีข้างหน้าเขามีทางก่อสร้างเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ดูหญ้าดิ ไปปะ โอ้ยล้อฟรีล้อฟรี ไม่รู้จะขี่ไปทางไหนไปทางไหนดีวะ ประมาณนี้นะ ดูให้เต็มเต็มนี่เวฟ100 S ตัว U Box เป็นไง ท่อก็ใช้ได้นะ ทรงเหมือนตอละอ คาบูเป็นคาบูเดิมนะครับเหมือนจะคว้านปากหรือเปล่า ลองดู เดี๋ยวลองขี่ดีๆอ่ะ รถเยอะเป็นไง อันนี้นิดเดียวนะยังไม่ได้หมอบเลยยังไม่ได้จำปอบเลย นี่ลองดู นี่ขี่ปกตินะ อันนี้ลองแบบไม่หมอบอ่ะเดี๋ยวผมจับ GPS ให้ดูละ อันนี้แบบไม่ได้หมอบนะนั่งอย่างเดียวจะไม่หมอบนะครับ นะฮะ เบรกดังด้วย นี่จีขึ้นแล้วนี่ ดูทรงเอานะเปิดเกียร์ นี่โอเค สับเกียร์นะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานหน้าเพื่อออกถนนใหญ่กันเดียว จีขึ้นมาขึ้นนะ จีขึ้นนะเพื่อนๆ เอาแบบลองขี่ดู ไปแป๊บเดียวเอง 50G แล้ว แค่นี้เอง52 52G นี่ไปเขตวัดนะเพื่อนๆเบาๆหน่อยแล้วกัน เอาขนมแก่แต่ อยากให้รีวิวเต็มๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเรียบร้อย ลองดูนะ รถเยอะเนี่ย ตอนนี้ G ไป60แล้ว โหมีรถป่ะ ไม่ค่อยอยากถือโทรศัพท์เท่าไหร่ รถมันเยอะนะเพื่อนๆ มา ไปดิ ดู G เอา80แล้วนั่งขี่ นั่งขี่แล้วนะ ไปดิ Let's go ดิ Let's go ดิ โอ้ใช้ได้เลย 91G นั่งขี่ 91G แล้วนั่งขี่เนี่ย มันไม่ได้หมอบเลยนะ ต้องแบบทางมันต้องยาวๆกว่านี้มันไม่ค่อยมีอะเพื่อนๆแถวนี้ เดี๋ยวเราลองกลับรถดูแล้วกัน ลองดู เอ้ย ไปดิ ไปดิ 60G ละ1ยูเทิร์น ไม่หมอบ1ยูเทิร์น โอ้ ขึ้นมา80นะ เอ้ย90เลยนี่หว่าเดี๋ยวแคปไว้ให้ดู 91G 1ยูเทิร์นแบบไม่หมอบอ่ะ โอ้รถมันเยอะว่ะเพื่อนๆ ใช้ได้ปะเนี่ย ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆ80ละ เพื่อนดูเอา แรงเหมือนกันเนี่ยเกือบ 100G นั่งขี่ ต้องไหลนะแบบเนี้ย โอ้ประวาน เดิมๆมั้งอันเนี้ย เกือบ 92G เพื่อนๆเดี๋ยวเราลองยูเทิร์นนี้เรากลับบ้านกันเนี่ยเอ้าเฮ้ยกลับเฉย ขับรถก่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรีจีก่อน ดีแล้วนะ นี่รีจีแล้ว โอเค เอาเด็ก หน้าไม้ไม่ขึ้นนะพอดีเข็มไม้ขาดสเตอร์น่าจะเป็น14 32นะ 80G ละ 80G ละ นี่เอียงตัวนิดหน่อยไม่ได้หมอบ โอ้ ได้เลย เอียงตัวนิดหน่อย 93G ต้องอัดลงนะ 93G นั่งขี่ เป็นไง สุดนะ ระยะทาง800 เมตร 700-800 เมตรอ่ะ ขนาดรีจีนะเมื่อกี้นะ มันต้องหมอบช่วยนะเพื่อนๆแต่ว่าแบบกลัวมันยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบมีรถเยอะอ่ะ กลัวมันมีรถเยอะนะเพื่อนๆ เราไปกันเลย มันตึงไหมเพื่อนๆเนี่ย มันตึงมากเลยรถอ่ะ ตึงแบบตึงจัดเลยอ่ะตึงจ๋าเลยอ่ะ แรงแรง แรงที่สุดในยุคนี้ ต้องเวฟ100พอละพอละ แรงนะเนี่ย อุ้ย 93G นั่งขี่ ถ้าเฉลี่ยอยู่ที่ เท่าไหร่วะก็63แล้วลมแรงด้วย อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ28นะ28 องศา ลมเยอะมากกันนะ โอ้เด้งเด้งเด้ง ลมเยอะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรากลับรถกันดีกว่า แรงแรง นี่ เอาลองดูสักหน่อย เอียงตัว เอียงตัว ข้างหน้ามีอยู่เทิร์น อ๋อ วู้ฮู้ไอ้แบงแรงเนี่ย แรงจ๋าเลย 93.71 แรงจ๋าเลย โอ้ คันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 120G หรอกบ้างถ้าหมอบอ่ะ ให้เจ้าของรถมาขับดู น่าจะไม่ต่ำกว่า 120G ถึงถ้าถามกันว่าแบบแอป GPS iPhone กับอันนี้มันแตกต่างกันยังไงก็มันเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ว่าแบบรูปแบบมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ iPhone กับ Android หน้าตามันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับไม่เหมือนเลยแหละแต่ว่าแอปมันแอปเดียวกันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆลองจับ GPS จักรยาน โอ้โห โอ้เกือบจมไม GPS อ่ะ โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอฝากคนละไลค์พอนะครับผมก็ ใครที่ชอบเวฟ100คันนี้ขอคนละไลค์นะครับผมเดี๋ยวถ้าอยากให้รีวิวไงก็คอมเมนต์มานะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับดูเสียงท่อ เป็นไง เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันด้วยเดี๋ยว เราจอดให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ สภาพเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆจอดนี้เลย นี่ ฟังเอา ไง ทรงอย่างได้อะเพื่อนๆ ทรงมันได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ ก็มีแบบพวกอะไหล่แต่งเสียงท่อ เป็นท่อผ่าหมกนะ ดูเหมือนจะเป็นผ่าหมก โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย